สวัสดีครับ นี่คือกฎของสนุกเกอร์โลกนะครับ มีบัญญัติเอาไว้เต็มไปหมด 80 หน้าเนี่ยครับ คิดว่าจะมีสักกี่คนที่อ่านนะครับ กรรมการผมว่าบางคนยังอ่านไม่หมดเลย เรื่องที่เป็นประเด็นนะครับ ก็เรื่องการถูกสนุกเกอร์นะครับ นิยามให้ไว้นะครับ การเข้าสนุกเกอร์นะครับ แล้วก็สนุกเกอร์หลังการฟาวล์นะครับ นี่ครับกฎก็จะเขียนไว้ชัดเจนนะครับไอ้5บรรทัดแรกนะครับ ลูกขาวต้องสามารถยิงผ่านได้ทั้งสองฝั่งนะครับ แทงมิดนะครับ
เดี๋ยวต้องดู
แทงแบบบางที่สุดนะครับ โดยที่ไม่มีอะไรกีดขวางนะครับ อันนี้ก็จะเรียกว่าไม่เข้าสนุกนะครับ แต่หากยิงมิสไม่ได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ก็จะเรียกว่าโดนสนุกครับ ประมาณว่าโดนสนุกเหลี่ยมนะครับ ก็คือเช็ด ไม่ได้ครับนี่คือศัพท์ของการเข้าสนุกที่แท้จริงนะครับ
Well, it needs to be both sides.
ส่วนบรรทัดล่างๆนะครับ ก็จะประมาณว่าลูกไหนที่ใกล้ลูกขาว ตอนนี้ลูกดำใกล้ลูกขาวนะครับ ลูกดำก็เลยมีผลต่อการสนุกนะครับ สีอื่นไม่เกี่ยวครับ มาถึงหน้านี้นะครับ สนุกเกอร์หลังการฟาวล์นะครับ ผู้ได้ฟาวล์นะครับ ก็จะมีสิทธิ์เลือกนะครับ จะเล่นเอง หรือจะให้คู่แข่งแก้สนุกก็ได้นะครับ หากเล่นเองนะครับ สมมุติเรายิงแดงไม่ได้นะครับ เราก็จะต้องบอกกรรมการนะครับว่าเราจะเลือกลูกสีนะครับ ลูกสีที่เลือก free ball ถ้าลงก็จะได้1แต้มนะครับ ในหัวข้อ A นะครับ choice ที่1นะครับ ห้ามวางสนุกหลังลูก free ball นะครับ ไม่ตั้งใจก็ไม่เกี่ยวนะครับ โดนอยู่ดีครับ ช็อตนี้มาร์คเซลบี้วางสนุกเนลนะครับ เนลโรเบอร์สันต้องแก้นะครับ แต่แก้เหลืองไม่โดนนะครับทำให้มาร์คเซลบี้นะครับไม่สามารถแทงเหลืองบางได้2ฝั่งนะครับ กรรมการก็มาวัดนะครับเนี่ยครับ ใช้เทคนิคพิเศษด้วยนะครับ มาร์คเซลบี้ก็เลยได้ตบน้ำเงินนะครับได้2แต้มครับ มาถึงข้อ B.2 นะครับ ก็จะเป็นกรณียกเว้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเหลือชมพูกับดำนะครับ หากฟาวล์นะครับ ก็สามารถแหมะที่ลูกดำได้นะครับ กรณีพิเศษนะครับ เพราะไม่มีสีอื่นให้แหมะครับ และนี่ก็คือเว็บของ World Snooker นะครับ เรื่องแปลกอีกเรื่องนะครับ คือผมหารูปกรรมการผู้ชายไม่เจอเลยครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ หากท่านใดยังงงยังสงสัยก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ยินดีตอบทุกคนครับ แล้วเพื่อนๆชอบกรรมการคนไหนมากที่สุดครับ มาดูตัวอย่าง free ball กันครับ เป็นคู่ติงจุนฮุยกับเจมส์นะครับ นี่ครับ ติงจุนฮุยนะครับ วางสนุกนะครับช็อตนี้ถือว่าเข้าสนุกแบบสมบูรณ์แบบ ดำทำให้สนุกนะครับ ชมพูน้ำเงินอะไรไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ
And he's thinking that's the way he can get to the red.
Doesn't really want to go round the back and then come up behind the yellow like
ช็อตนี้เจมส์ แก้เกือบ โดนนะครับแล้วก็ขาวมา
He's round the back. Foul.
Free ball.
อยู่หลังเหลืองนะครับ
It's a free ball.
ไม่ เห็นแดงแน่นอนนะครับ
Ding Junhui 4. Free ball.
Just yet.
ติงเลือกลูกเหลืองเป็นลูก free ball นะ
Needs to get
ครับมีค่าเท่ากับ1 แต้มนะ
on the black. Needs a big bounce here.
ครับ ทีนี้ยิงดำลงก็ได้7แต้มตาม ปกตินะครับ
He should have thought about the route he was going to take.
Wow, it's not that, it's the rain
วางตัว ได้สมบูรณ์แบบมากครับ
along.
แล้วก็ยิงแดงไปหาดำนะครับลูกนี้ปั่นซ้ายขวาครับโอ้โห
It's a fantastic shot, it really is.
เด้งไป 3ทีครับ1 2 3มากินดำโคตรสวยครับ
9.
เอาไปอีกหนึ่งตัวอย่างให้หายคาใจกันไปเลยครับ คู่นี้เป็นคู่ของจอห์นฮิกกินนะครับกับเด็กจีนนะครับเด็กจีนนะครับได้ลูก free ball นะครับ แต่ลูกชมพูวิ่งมาขบนะครับทำให้ขาวไม่สามารถเช็ดเหลี่ยมแดงทางซ้ายได้นะครับจอห์นก็ยังงงครับมันแทงแดงได้นี่ทำไมบอกฟาววะกรรมการบอกฟาวนะครับ จอห์นฮิกกินบอกกูเล่นมาทั้งชีวิตฟาวตรงไหนกรรมการก็อธิบายให้ฟังนะครับว่ามันฟาว จอห์นก็บอกก็กูเห็นน่ะ ฟาวอะไรวะ เกาหัวงงกรรมการก็ชี้ให้ดูนะครับเนี่ย ว่างงอ่ะเรื่องไม่รู้ได้ไงอ่ะลูกขาวอ่ะมันแทงแดงสองเหลี่ยมไม่ได้อ่ะ จอห์นก็มาดูอีกทีอ่ะต้องเห็นสองฝั่งด้วยเหรอ ไม่เคยเจอกฎนี้งงกรรมการก็ยืนยันนะครับว่า ตามกฎนะครับ ตามกฎสนุกเกอร์โลกนะครับจะต้องเห็นสองเหลี่ยมนะครับ จอห์นก็ยืนยันนะครับผมสามารถแทงได้เต็มใบนะครับ ไม่มั้งจอห์นคิดนะครับไอ้เจกนี่มั่วแน่เลย เนี่ยครับกรรมการก็มาชี้นะครับว่า ลือต้องเช็คแดงทางซ้ายให้ได้ด้วยนะโดยสรุปก็คือกติกาของ15แดงนะครับห้ามวางสนุกหลังลูก free ball นะครับเด็กจีนได้ลูกชมพูนะครับยิงแทนแดงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าฟาวก็จะได้แค่4แต้มนะครับ จอนก็จะได้ free ball นะครับจอนเลือกชมพูนะครับชมพูก็จะมีค่าเท่ากับแดงนะครับถ้าชมพูลงก็คือได้1แต้มนะครับจอนก็ต้องบอกกรรมการนะครับว่าเลือกชมพูเป็นลูก free ball ชมพูลงมีค่า1แต้มครับ หลังจบแมตช์นะครับผู้ตัดสินก็มาให้สัมภาษณ์นะ ครับว่าจอน
Well, Jan, thank you for talking to us.
นะครับ
Usually when we talk to you, there's some sort of
ไม่แม่น กติกานั่นเองนะครับ จอนเขาบอกกรรมการว่าเขาสามารถแทงแดงได้เต็มเม็ดนะครับเขาก็เลยสงสัยว่าฟาวได้ยังไงครับ มาต่อกันที่คู่นี้นะครับมาร์คอัลเลนกับลีซอฟสกี้นะครับ อัลเลนนะครับแก้สนุกไม่โดนนะครับทำให้ลูกขาวนะครับตีแดงสองเหลี่ยมไม่ได้นะครับกรรมการก็มาวัดนะครับ ผู้ตัดสินสาวสวยนะครับมาบอกมาร์คอัลเลนนะครับว่าลูกนี้นะครับมันขบแดงนะครับไม่สามารถแทงได้สองเหลี่ยมนะครับ มาร์คอัลเลนมาดูครับไม่ยอมนะครับ มาร์คบอกเอาแดงมาทาบเหลืองอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องมาทาบแดงอีกลูกด้วยครับ ลีซอฟสกี้นะครับอยากได้ลูก free ball มากนะครับก็ไม่ยอมนะครับเรียกมาร์คอัลเลนมาดูอีกทีนะครับเรียกกรรมการมาดูด้วยครับ มาร์คหัวเราะครับยังไงก็ไม่ได้ลูก free ball แน่นอนครับ มาร์คบอกแทง miss แดงได้แน่นอนครับ กรรมการนี่ยิ้มสวยตลอดเลยครับไม่เครียดเลยครับ วัดแล้ววัดอีกวัดอีกก็วัดแล้วนะครับ ยังเถียงกันไม่จบนะครับ แต่ผู้ตัดสินนะครับ สุดท้ายแล้วก็สรุปว่าไม่เป็นลูก free ball นะครับ มาร์คอัลเลนก็ต้องแก้ใหม่นะครับ ไม่โดนนะครับ ลีซอฟสกี้ก็หัวเราะ
Just clip this red on the way back.
แก้ใหม่อีกรอบ
It's getting very close to it.
ครับรอบนี้โดนครับโดนคัดเหลี่ยมสวยงามเอาขาวไปเก็บ
Yeah. Well, after all that. <laughs> Yeah.
มาถึงเคสสุดท้ายนะครับ เคสนี้นะครับ กรณีขาวนะครับ เกิดฟาวขึ้นมายิงไม่โดนแดงนะครับ แล้วขาวมาอยู่อย่างนี้นะครับ ไม่ได้ free ball นะครับ เพราะว่าแดงบังแดงเนี่ยไม่มีผลนะครับ หากเปลี่ยนแดงเป็นดำนะครับ อย่างนี้ครับมีผลทันทีครับ อย่างนี้คือแทงแดงสองเหลี่ยมไม่ได้นะครับ คู่แข่งก็จะได้ free ball นะครับ